รายงานตัวครับวันนี้จริงๆแล้วตรงนี้ มันเป็นประเก็นนะครับ แต่มันมีปัญหาเรื่องรั่ว เราก็เลยหันมาใช้เป็นโอลิงอย่างนี้ แล้วก็ไปเซาะร่องมานะครับ ไปขึ้นโรงกลึงมา แล้วก็ ไปเซาะร่องแล้วก็ทำตัวนี้ใช้ดีมากนะครับ หลังจากที่เคยใช้ประเก็นแล้วมันชอบรั่วนะครับ เราก็เลยหันมาใช้เป็นโอลิงตรงนี้นะครับ เป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นกรองน้ำมันเครื่อง ชอบรั่วนะครับ แล้วก็เซาะร่องมา แล้วก็ ยัดเข้าไปเลยครับ นี่แล้วก็ ปั๊มมันเข้าไป ก็นี่กุญแจของเรา สร้างขึ้นมาเองเบอร์ 41 ใช้ดีมาก แล้วอัดให้แน่นนะครับ โอ้ยจอด โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็มีกรองเครื่องมาใส่ โอเคนะครับ เยี่ยม